ท่านมีความสุขความเจริญนะครับที่ส่งคะแนนให้พวกเรานะครับ
ครับตอนนี้เราก็จะทำการป้อน
ขอบคุณมากครับ
ออเดอร์ผลไม้ของคุณแม่สุนะครับที่
ให้เชือกละ 5ตะกร้าก่อนนะครับ
สั่งจองออเดอร์มาเมื่อวานนะครับผมเราก็จะทำการป้อนเลยนะครับผมเชือกละ5ตะกร้าก่อนนะครับผม ยอดของคุณแม่สุก็มี35ตะกร้านะครับผม
แรกนะคะของคุณแม่สุขนะคะ
ครับ
ขอให้คุณแม่และครอบครัวนะคะ
เราก็ป้อนยอดของคุณแม่สุนะครับผม
จ้า
ก็จะทำการป้อนเลยนะครับผมจำนวน35ตะกร้านะครับผม
จ้า
นี่ก็จะป้อนเชือกละ5ตะกร้าก่อนนะครับผมเชือกละ5ตะกร้าก่อนนะครับ
ก็ เรื่อยๆนะ แม่ นะคะให้ความ
ก็ขอขอบคุณคุณแม่สุมากๆนะครับผมที่มา
แม่นะ นี้และก็มาถึงเราสักวัน
สั่งจองออเดอร์ให้ครอบครัวของคุณยายฟ้าใสกับน้องลำพูนกับพี่บุญมีนะครับผมได้รับประทานผลไม้หวานๆจาก คุณแม่สุนะครับผม เราก็ขอขอบคุณคุณแม่สุมากๆนะครับ
ค่ะนี่ค่ะที่บนโต๊ะนะคะก็คือ20ตะกร้าแรกนะคะ
ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับผม กิจการรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับผม
20ตะกร้าแรกนะคะ ก็ไปแล้ว25 15ตะกร้านะคะ เราจะทำการป้อน
ก็ขอขอบคุณคุณแม่สุนะครับผมที่เมตตาครอบครัวของคุณยายฟ้าใสกับน้องๆลำพูนนะครับผม
นะคะ
เราก็จะทำการป้อนแล้วนะครับผมป้อนเชือกละ5ตะกร้าแล้วนะครับผม ให้คุณยายฟ้าใสกับน้องลำพูนได้ทานนะครับผม ผลไม้หวานๆจากคุณแม่นะครับ
นี่ค่ะน้องๆของเราก็กินกันอย่างมีความสุขเลยนะคะ ขอบพระคุณท่านด้วยนะคะ
นี่ครับวันนี้ก็อยู่ครบกันนะครับ3 เชือกนะครับผมอยู่ด้วยกันนะครับผม
ที่ เมตตาคุณยายและน้องของเรานะคะ
ครอบครัวของเรานะครับ
ยืนนิ่งนะคะ ดูแต่ละเชือกนะคะ ไม่ยุ่งของกันและกันเลยนะคะเพราะมีผลไม้เข้าไปนะคะ กะละมังละ5ตะกร้านะคะนี่ยืนกินนิ่งใครเนาะจะล้วงของใครก่อนนะคะนี่น้องลำพูนน้องลำพูนกินเลย
นี่นะครับน้องลำพูนก็ขโมยของคุณยายนะครับผมของตัวเอง ยังไม่หมดขโมยของคุณยายก่อนนะครับผม
นะคะนี่
นี่คือผลไม้ของคุณแม่สุนะครับเราก็ทำการป้อนครบ 20 ตะกร้าแล้วนะครับผมครบ 20 ตะกร้าแล้วนะครับ
สวัสดีคนดู4ท่านนะคะ น้องจินเพิ่มไปแล้ว2นะเมื่อกี้เป็น22นะคะ บนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ20ตะกร้าแรกไปแล้วจ้า
อันนี้ก็ครบ 20 ตะกร้าแล้วนะครับผม
ก็เหลืออีก15ตะกร้านะคะ แม่ท่านใดนะคะ อยากจะเข้ามาให้อาหารน้องช้างนะคะ ได้กินผลไม้หวานๆนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ มากเลยนะคะ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะคะคุณแม่นะคะเรียนเชิญเข้ามาได้เลยค่ะ1ตะกร้า2ตะกร้าได้นะคะนี่น้องลำพูน
นะครับน้องลำพูนก็ขโมยผลไม้ของคุณยายนะครับผม
น้องลำพูนมีล้วงของคุณยายแล้ว
น้องลำพูนก็ขโมยผลไม้ของคุณยายนะครับ
แม่ควานหน้าตา น่ารักค่ะนะคะ ได้ยินแต่เสียงเจียวเจียว ค่ะ แม่ควาน
ผู้ใด
แม่ควาน แม่ควานหน้าตาน่ารักนะคะได้ยินแต่เสียงแจ๋วๆ ค่ะขอบพระคุณนะคะถ้าคุณแม่สตาร์ลำเห็นหน้าแม่ควานคุณแม่จะตกใจแม่ควานแม่โน่
นี่ครับน้องลำพูนก็ขโมยผลไม้ ของคุณยายฟ้าใสนะครับผม น้องลำพูนขโมย
ก็มีคุณแม่คนเดียวนี่แหละค่ะที่ว่าแม่ควานน่ารักนะคะแม่ควาน
ผลไม้ของคุณยายฟ้าใสแล้วครับ ของตัวเองมีไว้กินทีหลังนะครับผมไว้กินทีหลัง
ก็ขอบพระคุณคุณแม่มากเลยนะคะ ดู พูดอย่างนี้เนาะคุณแม่ก็ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ก็ฟังเสียงดูก่อนนะคะ คุณแม่เนาะถ้าเห็นหน้าคุณแม่จะตื่นหนูไหมเนาะตื่นแม่ควานไหมเนาะ สวัสดีคนดูทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ถ้าเข้ามาพูดคุยได้นะคะ น้องช้างของเราทานกันอย่างมีความสุขเลยนะคะ คุณแม่นี่น้องลำพูนกะละมังตัวเองก็มีนะคะ ผลไม้ก็ยังเหลือ ก็ไปล้วงเอาของคุณยายเราเนาะ ล้วงกันใหญ่เลย
นี่นะครับน้องลำพูนก็แย่งคุณยายนะครับผมน้องลำพูนก็แย่งคุณยายนะครับ
สวัสดีคนดูทั้งสองท่านนะคะสวัสดีค่ะ
คุณยายก็ ขยับกระมังหนีนะครับผมคุณยายก็ขยับกระมังหนีนะครับ
โอ้กินของคุณยายเสร็จก็มาล้วงของตัวเองเนาะ
ของคุณยายหมดแล้วนะครับ
น้องช้างของเรานี่ก็เป็นช้างที่ฉลาดมากๆเลยนะคะพอคุณยายยอมก็
ก็ขโมยของตัวเองนะครับผม ก็
กินของคุณยายกินของคุณยายหมดแล้วก็มาล้วงของตัวเองนะคะ
ขโมยของคุณยายเสร็จแล้วเหลือของตัวเองนะผมไว้กินทีหลังนะครับ
แต่ว่าเห็นตัวใหญ่ ๆ อย่างนี้นะคะ ก็
นี่นะครับผลไม้ของคุณแม่สุนะครับผม
เห็นตัวใหญ่แต่กลัวไก่นะคะนี่น้องลำพูนตัวใหญ่แต่กลัวไก่ตัวเล็กๆนะคะ
เราก็ทำการป้อนได้ 20 ตะกร้าแล้วนะครับผม นี่พี่บุญมีก็ขโมยของคุณยายต่อนะครับผมเพราะว่าคุณยายเป็นช้างที่ ทานช้านะครับผมคุณยายเป็นช้างที่ทานช้านะครับ
สวัสดีคุณดูสองท่านนะคะ
ก็
สวัสดีค่ะ
ของน้องหมดแล้วก็ขโมยของยายนะครับผมของคุณยายนะครับผม
ค่ะดูน้องช้างของเรานะคะเห็นไหมเนาะเหมือนจะใกล้ไปเนาะ
พี่บุญมีขโมยของคุณยายนะครับ
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่สุขนะคะ วันนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณแม่สุขมากๆเลยนะคะ ที่จองเข้ามาเมื่อวานนะคะ ให้คุณยายและน้องๆของเราได้ทานนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นค่ะผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกท่านนะคะ นางฟ้านะคะ
นี่ครับของพี่บุญมีหมดแล้วนะครับก็จะโยกรอผลไม้จากแม่ๆนะครับ
ก็มา คุณและน้องๆของเรา
ก็ของแม่สุก็เหลืออยู่15ตะกร้านะครับผม15ตะกร้านะครับ ก็กำลังจะทำการป้อนนะครับผมพี่บุญมีก็โยกรอแล้วนะครับ
15ตะกร้าแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ15ตะกร้าแล้วก็ป้อนเลยค่ะมามีสวัสดีคุณแม่ทุกท่านข้างหน้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเอาหันหน้า ป้อนเลยนะคะ นี่นะคะคือ 15ตะกร้าของคุณแม่สุ
นี่นะครับ 15 ตะกร้าหลังนะครับผมก็จะทำการป้อน
ก็
ให้น้องลำพูนก่อนนะครับผม 2 ตะกร้านะครับ
ให้น้องลำพูนเลยสองตะกร้า
เราทำการป้อนแล้ว20ตะกร้านะครับผมเหลือ15ตะกร้าสุดท้ายนะครับ
คุณยายฟ้าใสก็มาล้วงของน้อง
คุณยายขโมยของน้องบ้างนะครับ เอาคืนนะครับผม ป้อนแล้วนะครับ4ตะกร้าแล้วนะครับผม ตะกร้าที่5ที่6นะครับผม ไก่มาขโมยกินนะครับ
ค่ะอร่อยใหญ่เลยนะคะน้องช้างของเรานะคะ
บุญมีก็เป็นช้างที่ทานเยอะนะครับผมเป็นช้างที่ทานเยอะมากๆนะครับผม
สวัสดีคนดูหนึ่งท่านค่ะสวัสดีค่ะทักเข้ามาได้นะคะคุณแม่ที่ดูอยู่นะคะ
กินเยอะนะครับผม
ก็ทักเข้ามาได้นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะทักเข้ามาได้ค่ะ
แล้วก็จะป้อนให้ครบ 15ตะกร้านะครับผมก็จะป้อนให้ครบ15 ตะกร้านะครับผม
ได้ทานผลไม้ของคุณแม่สุนะคะรอระหว่างที่รอคุณแม่บุญมีแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาถึงนะคะ
ยอดของคุณแม่สุก็ 35 ตะกร้านะครับผม
เพราะว่าน้องช้างของเราก็เป็นช้างที่กินเยอะต้องทานไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะอย่างที่เห็นนะคะก็เลยให้ทานออเดอร์ที่บุญมีสั่งจองเข้ามาก่อนเลยนะคะ ก็ ช้างของเราจะได้ยืนนิ่งๆนะคะไม่ต้องโยกไปโยกมานะคะก็มองว่าพี่บุญมีของเราถ้าไม่ได้กินเดี๋ยวจะหงุดหงิดนะคะเพราะว่า ตอนนี้เราเอาเข้ามาอยู่ในร่มด้วยกันนะคะ
ก็
แดดร้อนนะคะ
จะครบแล้วนะครับผมจะครบ15ตะกร้าแล้วนะครับผม ผลไม้ของแม่สุนะครับผมก็จะครบ35ตะกร้าแล้วนะครับผม
ค่ะหนึ่งตะกร้าสุดท้ายนะคะ
ก็ขอขอบคุณคุณแม่สุมากๆนะครับผม ที่มาสั่งจองออเดอร์ผลไม้เมื่อวานนะครับผมเราก็ทำการป้อนในวันนี้นะครับผม ก็ขอ
วันนี้ที่เราเห็นนะคะก็คือผลไม้ของเมื่อวานนะคะที่คุณแม่นะคะทักเข้ามา
ขอบคุณคุณแม่สุมากๆนะครับผมขอให้คุณแม่สุมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนะคะจองเข้ามาแต่เมื่อวานนะคะไม่ทันก็เลย
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับผม
ให้โอและน้องๆของเราได้ทานกัน
ร่ำร่ำรวยๆนะครับผม
ค่ะน้องพิมก็จะสวัสดี
กิจการรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอ
เยอะมาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel ด้วยนะครับผม หรือว่าแม่ๆท่านใดอยากจะสั่งจองออเดอร์ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมก็ขอขอบคุณแม่สุมากๆนะครับขอบคุณครับผม